สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่อง NOISE POLLUTION นะคะ หมายถึงเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ และเกินขีดความสามารถที่มนุษย์เราที่จะรับได้นะคะ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะจะมีอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง นะคะ เสียงจากธรรมชาติค่ะ ได้แก่เสียงฟ้าร้อง ลมพัด เสียงภูเขาไฟระเบิด สอง นะคะ เสียงจากสัตว์ค่ะ จะก่อให้เกิดความรำคาญนะคะ เช่น สุนัขเห่าหอน สุนัขกัดกันค่ะ สาม นะคะ เสียงที่เกิดจากมนุษย์ เป็นเสียงจากสถานประกอบการ เช่น ร้านค้า สถานบันเทิง และเสียงจากยานพาหนะ เช่น รถยนต์ จักรยานยนต์ค่ะ ความสามารถในการรับฟังเสียงนะคะของมนุษย์ ความสามารถฟังเสียงของมนุษย์เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ ความถี่ของเสียงที่พูดอยู่นะคะ ระหว่าง ห้าร้อยถึงสองพัน เฮิรตซ์ ความดังของเสียงนะคะ มีหน่วยเป็นเดซิเบล เอ ระดับของเสียงที่มนุษย์เราได้ยินเป็นประจำนะคะ เสียงลมหายหายใจนะคะ จะอยู่ที่ สิบ เดซิเบล เสียงน้ำหยดจากก๊อกนะคะ จะ ยี่สิบ เดซิเบล เสียงกระซิบนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ เดซิเบล เสียงตู้เย็นจะอยู่ที่ สี่สิบ เดซิเบล เสียงดนตรี ห้าสิบ เดซิเบล เสียงการสนทนาธรรมดานะคะ จะอยู่ที่ หกสิบ เดซิเบล เสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เดซิเบล เสียงรถยนต์นะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบ เดซิเบล เสียงรถบรรทุกนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบ เดซิเบล เสียงขุดเจาะถนนนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เดซิเบล เสียงในโรงงานอุตสาหกรรมจะอยู่ที่ ยี่สิบ ขอโทษค่ะ อยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เสียงค้อนเครื่องปั๊มโลหะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เสียงเครื่องบินขึ้นนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบล มาตรฐานเสียงนะคะ หนึ่งนะคะ มาตรฐานเสียงโดยทั่วไปนะคะ จากกรมควบคุมมลพิษนะคะ ได้กำหนดมาตรฐานเสียงโดยทั่วไป ระดับเสียงเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ควรเกิน เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ และมีค่าสูงสุดไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล เอ ค่ะ ส่วนองค์การอนามัยโลกนะคะ กำหนดระดับเสียงเฉลี่ย แปด ชั่วโมงนะคะ ไม่ควรเกิน เจ็ดสิบแปด เดซิเบล เอ มาตรฐานระดับเสียงจากการจราจรนะคะ ยานพาหนะทางบกนะคะ กระทรวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสัง เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะคะ กำหนดให้ระดับเสียงรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะคะ วัดที่ระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เอ วัดระยะที่ ศูนย์จุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล เอ ยานพาหนะทางน้ำนะคะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะคะ กำหนดให้ระดับเสียงของเรือที่จอดอยู่ กับที่และเกียร์ว่างนะคะ วัดระยะที่ ศูนย์จุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล เอ ค่ะ สาม นะคะ มาตรฐานระดับเสียงโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ มาตรฐานของ ไอ เอส โอ นะคะ กำหนดให้ชั่วโมงทำงาน แปด ชั่วโมงนะคะ ระดับความดังไม่ควรเกิน เก้าสิบ เดซิเบล เอ ถ้ามีระดับความเสียงดังเพิ่มขึ้น สาม เดซิเบล เอ นะคะ ชั่วโมงการทำงานควรลดลงครึ่งหนึ่ง เช่น ระดับความดังเสียงที่ เก้าสิบสาม เดซิเบล เอ ควรทำงานได้ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงค่ะ ผลกระทบจากมลพิษทางเสียงนะคะ หนึ่ง นะคะ อันตรายต่อระบบการได้ยิน เกิดอาการหูอื้อชั่วคราว หรือถ้าดังมากอาจจะทำให้หูหนวกค่ะ สอง นะคะ ทางด้านจิตใจเกิดความรำคาญ หงุดหงิด นอนไม่หลับค่ะ สาม นะคะ รบกวนการติดต่อสื่อสาร สี่ ลดประสิทธิภาพในการทำงาน ห้า อันตรายต่อสุขภาพ เช่นแผลในกระเพาะอาหาร ปวดศีรษะ การป้องกันอันตรายจากมลพิษทางเสียงนะคะ หนึ่ง นะคะ ลดความดังของเสียงลง สอง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเสียงดังเกินกำหนด สาม นะคะ ใช้เครื่องป้องกันเสียง สี่ นะคะ ใช้การควบคุมทางด้านวิศวกรรม เช่น การบำรุงรักษาเครื่องยนต์ สร้างวัสดุกันเสียง ห้า นะคะ ปลูกต้นไม้เป็นจำนวนมากเพื่อดูดซับเสียงค่ะ ขอบคุณค่ะ